มาดูหัวข้อข่าวแรกครับโผล่นั่งกรรมาธิการในสภาติดโควิดรายที่ 7 โยงบ่อนระยองหลงจู หลงจู ก่อนผมจะเข้าข่าวนี้เมื่อกี้นี้เองครับไม่ถึงนาทีนายกรัฐมนตรีเพิ่งแถลง บอกว่าได้สั่งการลงไปแล้ว ให้ตำรวจเนี่ย เอาความจริงออกมาให้ได้ว่าใครอยู่เบื้องหลังบ่อนที่ระยอง ว่าใครเป็นคนให้และใครเป็นคนรับจะต้องดำเนินคดีทั้งหมดสรุปก็คือนายกรัฐมนตรีพูดชัดเลยครับว่ามันเป็นบ่อน เพราะฉะนั้นผู้การที่ยืนยันว่าไม่ใช่บ่อนก็ถูกย้ายไปตามระเบียบนะครับไปตามระเบียบแต่ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมดูหัวข้อเราดีๆเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็อาจจะ งงกันสักหน่อยเพราะมันมีการโยงใหญ่นะครับทีมงานผมขอภาพขึ้นมาหน่อยนะครับภาพของข่าวแรกเนี่ยทีมงาน เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยเนี่ยมันจะโยงสภาเนี่ยนะครับหลายคนงงว่าเฮ้ยบ่อนสภาไอ้บ่อนระยองเนี่ยมาโยงอะไรกับสภาไทย นะครับ อันนี้เป็นภาพที่มีการตรวจหาเชื้อที่สภานะครับวุ่นวายกันไปใหญ่แล้วครับจากบ่อนระยองมาถึงสภา นะครับอ่ะไหลไปเรื่อยๆนี่ฮะมีการตั้งโต๊ะตรวจที่สภานะให้เข้าใจสถานการณ์ก่อนตั้งเป็นคำถามว่าเอ้าแล้วบ่อนระยองเนี่ยมันมาเกี่ยวอะไรกับสภา คุณผู้ชมนึกออกไหมครับอ่ะไปเรื่อยๆอ่ะหยุดที่ภาพนี้แหละครับ คุณผู้ชมถ้าดูผ่านโทรศัพท์มือถือก็จ้องเข้าไปดูหน่อย คุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นใบรายงานผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในจังหวัดระยองที่เกี่ยวข้องกับ บ่อน การพนันที่เกี่ยวข้องกับบ่อนการพนัน คุณผู้ชมดูที่ไฮไลท์สีแดงๆให้ชัดๆนะครับบอกว่าเป็นชายอายุ 20 กว่าปีไปไหนไปไหนมาบ้าง ปรากฏว่า ในตารางเนี่ยบอกว่าเขาไปทำงานที่สภาเห็นไหมครับ บอกว่าเขาไปทำงานที่สภาเอ๊ะคุณผู้ชมต้องตั้งคำถามสิ ว่าคนจะไปทำงานที่สภาได้เนี่ยมันจะเป็นใครอ่ะ มันก็ต้องเป็นสสหรือสว หรือข้าราชการในสภา หรือเป็นคนที่ทำงานอยู่ในคณะกรรมาธิการชุดต่างๆเพราะอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นสสก็ได้ หรือเป็นนักข่าว หรือเป็นรปภ. คุณผู้ชมครับคนจะไปทำงานในสภาเนี่ยมันก็ต้องไม่ธรรมดา ถูกไหมอายุ 20 กว่าปี ทีนี้ พอผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบนะครับพบว่าคนนี้เนี่ยเขาไปทำงานในคณะอนุกรรมาธิการศึกษาผลกระทบคาสิโนออนไลน์ที่มาจากต่างประเทศ เข้าร่วมประชุมในกรรมาธิการการพนันออนไลน์ สรุปก็คือ ไม่ใช่ขี้ๆครับ มีตำแหน่งอยู่ในคณะอนุกรรมาธิการศึกษาเรื่องการพนันออนไลน์ รายงานข่าวจากรัฐสภาบอกว่าเป็นทีมงานของบิ๊กข้าราชการการเมืองระดับสูง ของรัฐสภาอีกต่างหาก ของรัฐสภาอีกต่างหาก แสดงว่าเขาเป็นคนไม่ธรรมดา เป็นคนมีเส้นมีสายเป็นคนมี connection เข้ามาทำงานกับบิ๊กในสภานั่งร่วมในคณะกรรมาธิการพนันออนไลน์ อะไรมันจะพอเหมาะพอเจาะขนาดนั้น มาประชุมในกรรมาธิการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการพนัน แล้วตัวเองก็ไปติดเชื้อ โควิด มาจากบ่อนพนันเหมือนกันที่จังหวัดระยอง ไอ้สรุปเขาเป็นใครเนี่ยกับบ่อนนี้เนี่ย มันคงไม่ใช่ลูกค้าธรรมดาแล้วมั้งครับไม่งั้นจะเชื่อมโยงกับสภาได้ยังไงคนระดับนั้น มีรายงานข่าวเข้ามา คุณผู้ชมลองเพ่งดูดีๆนะ คุณผู้ชมลองอาทีมงานเปิดขึ้นมาให้ดูดีๆเขาบอกเลยนะครับว่าผู้ติดเชื้อรายนี้เนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อรายที่7ของระยอง ของบ่อนพนัน แล้วบอกว่าเป็นหลานชายของผู้ป่วยรายที่2อ้าว คุณผู้ชมตอนแรกระยองมันติดกัน7คนไง นะครับติดกัน7คน คนที่7เป็นหลานของคนที่2หลาน ของคนที่2แสดงว่าคนที่2ก็เข้ามาในบ่อนด้วย คนที่7ก็เข้ามาด้วย อันนี้เล่นพนันกันทั้งบ้านเลยเหรอครับอ่ะถ้าคนทั่วไปเขาตั้งคำถาม ไปเล่นพนันกันทั้งบ้านเลยเหรอ ถึงไปติดกันมีหลานมีน้ามีนู่นนี่นั่นเนี่ย สรุปก็คือ ข่าวล่าสุดบอกไม่ใช่ครับ ข่าวล่าสุดบอกว่าเป็นหลงจู้ หลงจู้เนี่ยความหมายของมันก็คือว่าเป็นคนกำกับดูแลเป็นผู้จัดการเป็นคนควบคุมจะเรียกว่าเป็นเจ้าของก็ได้นะครับ จะเรียกว่าเป็นเจ้าของก็ว่าได้เพราะรายงานข่าวล่าสุดจากช่อง3จากช่อง3ข่าว3มิติเนี่ย บอกมาเลยนะครับว่าคนที่เป็นเจ้าของเนี่ย คือหลงจู้ ซึ่งน่าจะมีศักดิ์เป็นพ่อ ของ คนที่ป่วยเนี่ยคนที่7เนี่ย ซึ่งมาทำงานในสภาด้วยนะเป็นคณะกรรมาธิการในสภาด้วย แล้วคนติดเชื้อคนที่2เป็นอะไรกับคนที่7ไม่รู้แต่คนที่7เป็นหลานของผู้ป่วยคนที่2พูดง่ายๆมันเหมือนกับเขาคือคนก็จะจินตนาการวิเคราะห์ว่าอ๋อนี่เขาไปบริหารจัดการดูแลบ่อนหรือเปล่า จนทำให้ตัวเองพลาดติดโควิดกับลูกค้าไปด้วย แล้วดีไม่ดีเหมือนจะเอาโควิดมาลามถึงสภาอีกเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดู connect การเชื่อมโยงต่างๆที่สื่อมานำเสนอโดยเฉพาะไฮไลท์ของช่อง3เนี่ยต้องให้เครดิตเขาก็ต้องรู้แล้วครับว่าคือใคร นะจริงๆผมก็รู้แล้วแหละเพียงแต่ว่ามันก็ยังพูดมากไม่ได้ นะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องคดีความแน่นอน นะครับ เพราะฉะนั้นเราชี้มาขนาดนี้อธิบายมาขนาดนี้เพื่อตอบว่ามันรู้แล้วว่าเป็นใคร ที่นายกรัฐมนตรีประกาศอีกแล้วว่าจะต้องเด็ดขาดทั้งคนให้คนรับเนี่ย มันไม่ใช่งานยากแล้วอยู่ที่ว่าจะทำจริงทำจังหรือเปล่าอยู่ที่ว่าจะทำจริงทำจังหรือเปล่า ข้อมูลจากช่อง3บอกว่าบ่อนแบบนี้เนี่ยนะครับ คนมาเล่นทีเนี่ยระดับ300ถึง500คนนะเงินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงสะพัดกันอย่างแน่นอนนะครับ วันละนะ300ถึง500คนไม่รู้ว่ามีกลุ่มเสี่ยงที่ติดโควิดจากบ่อนแห่งนี้เนี่ยขนาดไหนแล้วก็มีสาขาทั่วทั้งประเทศอยู่ไม่ไกลจากขนส่งของจังหวัดระยองคุณผู้ชมครับ บ่อนแห่งนี้เชื่อมโยงกับบ่อนที่เพิ่งถูกปิดไปเมื่อเดือนมิถุนายนจำได้ไหมครับเขาบอกว่าบ่อนแห่งนี้เปิดมาแล้ว6เดือน คุณผู้ชมครับตอนโควิดระบาดรอบแรกที่ระยองเนี่ยมันมีบ่อนที่มาบตาพุธมีคนไปเจอเป็นฝ่ายปกครองนักพนันเป็นร้อยเหมือนกันวันนั้นก็ถูกสั่งปิดไปแล้ว5เสือสภ.เมืองก็ถูกเด้งผู้การคนก่อนหน้านี้ก็ถูกเด้ง แสดงว่าบ่อนที่มาบตาพุธพอถูกจับถูกทลายไปปุ๊บเลยนะครับเปิดบ่อนใหม่เลยนะครับย้ายมาอยู่ที่แถวแถวบขส.แล้วก็เปิดมา6เดือนเพราะเวลาชนกันเป๊ะเลยบอกว่าเปิดมา6เดือนย้อนหลังไป6เดือนก็เป็นช่วงเวลาที่บ่อนมาบตาพุธเนี่ย ปิดไป มีการให้บริการถึงขนาดที่ว่า สามารถเดินทางไปขึ้นรถรับส่งที่พัทยานะไปเที่ยวพัทยาอยู่พัทยาอาจจะไม่มีอะไรทำนะครับอยากจะเสี่ยงโชคหน่อย ก็ขึ้นรถไป เพราะฉะนั้น พื้นที่ ชลบุรีกับระยองเนี่ยเมื่อวานนี้สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีไงครับถึงออกมาประกาศเลยว่าใครไปเนี่ยขอให้มาบอกเถอะจะได้ช่วยกันตรวจสอบกลัวว่าเชื้อมันจะระบาดไปมากกว่านี้ นะคุณผู้ชมครับ อ่ะอันนี้ข้อมูลข่าวที่1นะ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ